สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งให้ชมกันจ้า
อากาศหนาวใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้า เก็บภาพบรรยากาศในป่าข้างบ้านมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันจ้ะ เนี่ยพวกขอนไม้ตอไม้พวกนี้เป็นตาเห็ดเกิดเด้อพี่น้องเนี่ยเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยชุ่มชื้นคักปานใด นี่ก็เป็นหนองน้ำเป็นห้วย ห้วยหรือว่าเป็นคลองเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเบิ่งพูน ผู้บ่าวขอย่างไปละ ได้เกาลักกะตาหนึ่งจ้ะพี่น้อง เนี่ยเป็นน้ำคลองเนาะจ้ะเนาะ นี่ เป็นน้ำคลอง เป็นตามีป่าบ่ เบิ่งต้นอันนี้ก็คล้ายๆมันสิคล้ายๆใบบักขามบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้อง เป็นคล้ายๆใบบักขามบ้านเฮา มาหาเลาะเบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้อง บ่มีดอกเงียบมิดซีรี แต่ว่าอัน โอ้มันแม่นอีหยังนี่เนาะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเป็นตอไม้ขอนไม้พี่น้อง แต่ว่าเห็ดเบิ่ง ข่อยฟ้าวหลาย นี่บักตำแยตอดข่อย จี๊ดอยู่เด้อพี่น้อง ปานว่าไฟไหม้พุ่นเด้โอ๊ยแล้วข่อย ซังอันนี้ อันเขาเจ้าว่าโอ๊ยไปเฮ็ดซุปแซ่บแซ่บปานนั้นข่อยก็บ่กินข่อยซัง มันตอดเจ็บตอดจี๊ดอยู่เด้อพี่น้อง คักกว่าไฟฟ้าช็อตอีกพุ่นเด้ โอ๊ยข่อยละศูนย์อันนี้ อันนี้ก็ใบสะเดาจ้ะพี่น้องนี่ ใบสะเดาเนาะมันแก่แล้ว นี่เพิ่นเป็นอัน เป็นสวนสาธารณะ ไว้ให้คนมานั่งพักผ่อน พักผ่อนหย่อนใจ นี่ค่ะจ้ะเนาะ เนี่ยป่าหกๆนี่ก็เป็นหนองน้ำเด้อพี่น้อง อะไร เห็ดเหรอ เห็ด เจอเห็ด ใช่ไหม เห็ดอะไร ใส่แฟนข่อยเพิ่นพ้อเห็ดใส่ละเห็ดอีหยัง <laughs> เนี่ยเห็ด เห็ดอีหยังโอ้ยเห็ดนี่มันกินบ่ได้ดอก โอ้ยแค่สองอัน ดีใจพ้อเห็ดเห็ดกินบ่ได้ดอกพี่น้อง อือฮึ เฮ้ยถุงมือหล่นก็บ่เก็บ อืม
Nå.
กลับบ้าน อันนี้ตั้งเพิ่นไว้สำหรับนั่งเนาะจ้ะเนาะ ตั้ง นั่ง นี่ยามเพิ่นสินั่งเพิ่นก็ปูลงจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บัดนี้คันเลิกนั่งแล้วหยังแล้วก็ เฮาก็พับเก็บไว้จั่งซี้ บ่ต้องนี่เห็นบ่มันก็บ่เปียกพี่น้องเห็นบ่ ไอเดียของเพิ่นสุดยอดเลยจ้ะ เนี่ยที่เพิ่นนั่งทุกสิ่งทุกอย่างนั่งแล้วแล้วก็พับไว้ได้พี่น้อง พับไว้ นี่จ้ะ ยามสินั่งกับ ยามสินั่งกับปูลงจั่งซี้เนาะ เห็นนะ มันก็เป็นตั้งนั่ง คันนั่งแล้วสิ พับเก็บขึ้น เห็นนะ smart อันที่ห้องเพิ่นกันนี่ เพิ่นก็เอานี่เนาะเพื่อบ่ให้อันขา มันจมลงไปในดินนะจ๊ะพี่น้องนี่เห็นบ่เพิ่นก็เอาอันนี้ละมาห้องไว้จังซี่เห็นบ่นี่ น้อยไอเดียของเพิ่นดีคัก พูนสวนมันเป็นสวนหย่อมเนาะจ้ะเนาะ คันซัมเมอร์นี่งามคักเด้พี่น้องงามงามเด้นี่ ตอนนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วก็ มันก็รกแน่บ่มีผู้ใดมา ดูแลสนใจเขาก็ตัดแค่ หญ้าซื่อๆตัดหญ้าซื่อๆแต่ว่าก็เบิ่งสะอาดหูสะอาดตาอยู่จ้ะพี่น้อง เป็นตามาย่างเล่นอยู่ ใส่เสื้อหนาๆเขาก็มาย่างออกกำลังกายอันเขาเจ้า กินข้าวกินน้ำแล้วเขาเจ้าออกมาย่างหลายๆตัว เห็นอยู่สองสามคู่พุ่นละย่างไปทางพุ่น ย่างไป ทางพุ่นเนาะ นี่ก็เป็นต้นแพรจ้ะพี่น้องนี่ต้นแพรนี่ก็เบิดหน่วยแล้ว หน่วยมันโลนหมดแล้วจ้ะพี่น้องหน่วยมันโลน โลนแล้วเขาเจ้าก็เก็บไปให้ หมาเนาะ เก็บเอาไปให้หมา นี่จ้ะ อันนี้แม่นต้นหยังนี่เนาะนี่ โอ้ยสิแม่นต้นแอปเปิลละนี่ เป็นต้นแอปเปิลจ้ะพี่น้อง แอปเปิลนี่มันสุกแล้ว แอปเปิลโอ้ย ข้อยได้ น้ำลายแตก เห็นหมากไม้กันน้ำลายแตกใส่โลด โอ้คือเป็นแนวนี้ หมากไม้มันเกิดขึ้นมาธรรมชาติโดยธรรมชาติบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ฉีดยาบ่ได้อิหยังมันก็ หน่วยมันก็บ่งามมันก็บ่เป็นตากินพี่น้อง นี่เบิ่งเพิ่นตัดหญ้าตัดหยัง งามเป็นระเบียบเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้า มันหนาวเนาะจ้ะเนาะมันหนาวมันเริ่มมันเข้าหน้าหนาวแล้วนะ ทางนี้เพิ่นเอิ้น efterår ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีน่ะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ต้นไม้เพิ่นใหญ่ๆแต่พี่น้องมึง อันเนี่ยป่าทางนี้เข้าบ่ได้จ้ะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นมีงัวเนาะเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวบัดนี้เพิ่นก็สิเอาลวดไฟฟ้ามาขังไว้จ้ะพี่น้องเข้าบ่ได้ดอกข้อยย้าน ไฟมันช็อต สิเป็นอันลวดไฟฟ้าเนาะจ้ะเนาะเนี่ย มันสิเป็นลวดไฟฟ้าจั่งซี้ล่ะข้างในเป็นงัวจ้ะพี่น้องนี่ เห็นบ่ เพิ่นสิมีป้ายมีหยังไว้เด้นี่ ห้ามช็อตตายเด้อน่ะ เห็นเห็ดเห็นอีหยังเขา ตื่นเต้นแล่นเข้าไปตายบ่ฮู้เมื่อเด้อนี่พี่น้องบ่ได้ตายญ้อนเห็ดเด้อตายญ้อนไฟฟ้าช็อตนี่ บางคนเห็นเห็ดหลายตื่นเต้นโอ้ย บ่ได้ว่าเขาว่าเฮาเด้อ คันเห็นแล้วตื่นเต้นอีหลีเด้อเห็ด มันก็แปลกเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นทุกปีก็ตื่นเต้นมันทุกปี ปีใดปีใดก็ตื่นเต้นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าปีนี้บ่มีเห็ดให้ตื่นเต้นดอกจ้ะพี่น้องเห็ดบ่มีเห็ดบ่เกิดเห็ดบ่ขึ้น ขึ้นก็ขึ้นเป็นหย่อมๆขึ้น นิดๆหน่อยๆบ่เวอร์วังคือปีที่แล้วปีที่แล้วนี่ป๊าดที่โถ โอ๊ยว่าแล้วก็บ่ได้ไปจอบเบิ่งอันคะน้าฝรั่ง ผักกวางตุ้งนะ อากาศเริ่มเย็นแล้วคือสิออกแล้วล่ะคือสิป่งแล้วล่ะเอ้า อันพ่อใหญ่ข่อย คือเฮ็ดถุงมือเหี่ยตลอดโอ้ย เหี่ยแล้วก็บ่เก็บ มืดแล้วเหลียวบ่เห็นอิหยังแล้ว มันมืดแล้วพี่น้องเหลียวหยังบ่เห็นแล้วกลับบ้านกลับบ้าน สายลับพญายข่อยไปทางไหนล่ะ เอาแล้วยางไปทางไหน โอ้แล้วอยู่ในรถ หาคนเอ้ย เราอยู่ในรถแล้วข่อยบ่เห็น โอ้ย ข่อยละเลี้ยวหาอยู่ ว่าเราไปไสไปไสไปซั่นน่ะโอ้ย Jeg venter på dig, jeg kan ikke se dig.
Hvor er
I bil. Jeg venter, det var her. Jeg tror, hvor er du hen? Jeg har set kun den der her.
Manden er væk.
Oh my god.
Ja.
Oh, yeah. ไปกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปจ้ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไร